สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปั่นเนื้อครีมกันค่ะ โดยการใช้เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นครีมตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องปั่นขนาดกลางค่ะ ที่สามารถจะปั่นครีมได้ประมาณ 5 โลถึง 10 โลก็ยังไหวนะคะ แต่ตรงนี้ที่ครูนกจะเอามาทำให้ดูเนี่ย จะเป็นการปั่นครีมประมาณ 1 กิโลนะคะ เมื่อกี้เราเปิดสวิตช์ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็หมุน ตัวความแรงของเครื่องปั่นได้เลยค่ะ หรือจะเบาก็ได้นะคะ ความหนักหรือความเบาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าการใช้ Emulsifier ด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูนกจะขึ้นครีมด้วย Satin Cream Maker ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อที่เบาบางนะคะสำหรับการขึ้นเนื้อครีมจะเป็นเนื้อแบบ silky silky นะคะ สามารถขึ้นเนื้อครีมได้ง่ายนะคะ เป็นเจลภายใน 5 นาทีค่ะนี่ครูนกลองทำเยอะๆให้ดูเนี่ยเพื่อที่ หลายคนนะคะ เริ่มอยากจะทำเยอะๆกันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ปั่นยังไงให้มันขึ้นเนื้อเจลหรือว่าเนื้อครีมได้ดีนะคะ อันนี้ครูนกก็จะค่อยๆโปรย Emulsifier นะคะ ที่เป็น Satin Maker เนี่ยค่อยๆโปรยไปทีละหน่อยค่ะ เพื่อให้ตัวผงนะคะไม่เกาะกันเป็นกลุ่มนะคะ ให้เขาละลายได้ง่ายค่ะ ซึ่งในสูตรนี้นะคะ ผง Satin Cream Maker เนี่ยครูนกจะใส่อยู่ในสูตร 2% ค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ ผงไปแบบนี้นะคะ จนกว่าผงจะหมดค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวครูนกจะตัดไปตอนที่ครูนกใส่ ผง Satin Cream Maker จนหมดนะคะ พอเราเริ่มใส่จนใกล้จะหมดเนี่ย เราเริ่มเห็นความหนืดของเนื้อครีมแล้วนะคะ มีความหนืดเพิ่มขึ้นนะคะ กำลังปั่นของเราก็อาจจะไม่เพียงพอเราสามารถ เพิ่มความเร็วได้นะคะในช่วงนี้ แต่ก็ไม่ควรใช้ความเร็วที่แรงเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ Satin Cream Maker ของเราเนี่ยเสียความเป็นโพลิเมอร์ไปได้ค่ะ การเสียความเป็นโพลิเมอร์ก็หมายถึงการทำให้ เนื้อครีมเนี่ยไม่เป็นเนื้อครีมนะคะ ไม่ หรือว่าเหลวตัวนั่นเอง เราก็ตั้งปั่นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่า เม็ดขาวๆอะค่ะ จนจะเนียนเป็นเนื้อครีมหรือว่าเนื้อเจลนะคะ จะเห็นในสูตรนะคะว่าครูนกใส่ Satin Cream Maker เนี่ยที่ 2% ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือต้องการความหนืดมาก นั่นเองค่ะ เพราะว่าในสูตรที่ครูนกจะทำเนื้อครีมในวันนี้จะเป็นสูตรที่มีการใช้น้ำมัน แล้วก็มีการใช้กลุ่มสารอิเล็กโทรไลต์ลงไปในสูตรด้วยนะคะ อาจจะทำให้เนื้อของครีมเนี่ยมีความเหลวได้นะคะ การใช้ Satin Cream Maker นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการความหนืดของแต่ละ เนื้อครีมเลยนะคะ ถ้าเราต้องการความหนืดมาก เราก็ใช้ในปริมาณที่มากขึ้นก็ได้นะคะ ได้จนถึง 3% นะคะ ซึ่งตัว Satin Cream Maker นี้นะคะ เขาก็สามารถที่จะรองรับในส่วนของที่เป็นซิลิโคนได้ด้วยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเขาสามารถที่จะรองรับน้ำมันกับซิลิโคนนะคะ ได้ถึง 20% เลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ เรา ปั่นจนเป็นเนื้อครีมเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ไม้พายในการช่วยได้นะคะ เราจะใช้ไม้พายนะคะ ช่วยในการ ให้ส่วนที่อยู่ด้านข้างนะคะ ให้เขาเข้าไปใน ตรงที่มันมีการปั่นนะคะ ก็ค่อยๆทำแบบนี้ได้นะคะ เราจะทำแบบนี้จนกว่าเนื้อ ครีมหรือว่าเนื้อเจลที่ขึ้นด้วย Satin Maker กับน้ำนะคะ จนกลายเป็นเนื้อเจลหนืดๆค่อนข้างที่จะเป็น เนื้อเจลจนหมดแล้วนะคะ เราถึงจะใส่ส่วนของตัวน้ำมันลงไปค่ะ พอเราปั่นไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราจะได้เนื้อครีมหรือว่าเนื้อเจลเนี่ย ที่เนียนแล้วนะคะ และตัวของผง Satin Maker ก็ละลายหมดแล้วด้วยค่ะ อันนี้ครูนกก็จะ ใส่ในส่วนของน้ำมันลงไปเลยนะคะ ส่วนของน้ำมันนะคะ ถ้ายังมีของแข็งหลงเหลืออยู่เนี่ย ให้ละลายเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวของแข็งตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของที่ครูนกใส่ลงไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมที่เป็นเมนทอลค่ะ เมนทอลก็สามารถละลายในน้ำมันได้ดีนะคะ เมื่อละลายเสร็จแล้วนะคะ ครูนกจะค่อยๆใส่ส่วนผสมของน้ำมันลงไปในเนื้อครีมเลยค่ะ ก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ ตัวน้ำมันที่เทลงไปในเนื้อครีมหรือว่าเนื้อเจลเนี่ย เนื้อครีมของเราก็จะมีความขาวข้นขึ้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูนกจะปรับความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีการกระจายตัวได้ดีขึ้นค่ะ และเทคนิคนะคะเราก็ใช้ไม้พาย ช่วยเขาด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำมันนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำมันจะหมดนะคะ หรือจะเทน้ำมันไปเลยทีเดียวเลยก็ได้นะคะ ถ้าตามสูตรที่เรา กำหนดไว้แล้วนะคะ แต่การเข้ากันของเนื้อครีมเนี่ยก็จะเข้ากันยากนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมที่ ครูนกเทน้ำมันลงไปจนหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ลักษณะของเนื้อครีมที่ได้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมที่เบาบางค่ะ แล้วก็เนียนๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะได้เนื้อครีมที่มีความข้นขึ้นนะคะ เราสามารถปรับ ตัว Satin Cream Maker ลงไปได้อีกนะคะ เดี๋ยวครูนกจะมาทำวิธีในการปรับให้ดูเลยค่ะ ในส่วนของวิธีในการปรับเนื้อให้ข้นขึ้นเนี่ย ครูนกจะลองใส่ Satin Cream Maker นะคะ ลงไปเพิ่มอีก 0.5% ค่ะ เราสามารถใส่ไปในขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เราจะปรับเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าตัวของ Satin Cream Maker เนี่ยเขาสามารถขึ้นเนื้อเจลได้ง่าย แล้วก็ อิ่มน้ำอิ่มตัวได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่อาจจะต้องมีการปั่นคนให้นานนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขากระจายตัวได้ดีนะคะ และเช่นเดิมค่ะ เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ มาช่วยในการคนเพิ่มเติมด้วยค่ะ ใช้ต้อมในส่วนของรอบนอกของขอบหม้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูนกก็จะขอตัดมาตอนที่เราปั่นไปสักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ก็จะได้เนื้อของครีมนะคะ ที่มีความข้นขึ้นแล้วก็หนืดขึ้นด้วยค่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ เราใส่ Satin Maker ในสูตรนี้นะคะ อยู่ที่ 2.5% ค่ะ ใครชอบเนื้อครีมที่มีความข้นประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทำได้แบบนี้เลยนะคะ วิธีการปรับนะคะ เนื้อครีมให้มีความข้นขึ้นก็ทำง่ายๆแบบที่ครูนกบอกอย่างเมื่อกี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครขึ้นสูตรเนื้อครีมไม่ได้นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาครูนกได้นะคะ ครูนกยินดีที่จะ ตอบแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกๆคนนะคะ ลองเอาวิธีแล้วก็เทคนิคเหล่านี้นะคะ ไปปรับในการทำสูตรเครื่องสำอางของคุณดูกันค่ะ โอเค บ๊ายบาย